แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบ
ซานริโอ
เอา Tower
ทาวเวอร์ใช่ไหม
แบบเราจะเราจะทำภารกิจ
เล่นกับมัน เราจะแข่งกัน
แข่งกันเดี๋ยวแข่งกันภารกิจก็คือต้องถึงข้างบนสุดใครจะ
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงนี้ไปซ้ายไปตรงไหนก็ได้แต่หนูจะไปตรงนี้แหละ
ภารกิจคืออะไรแข่งกันแบบนี้
แข่งว่าใครขึ้นไปก่อนคนนั้นชนะขึ้นไปข้างบนสุดเลย
อืม checkpoint ก็คือหนึ่งด่าน
ถ้าเกิดตกลงมาก็ warp ได้มันมีให้ warp เลย มันมีให้ warp ไปที่ checkpoint ที่เรา
ถึงด่านไหนแล้ว
มันไม่มีบอกของหนูอะ
น่าทำไมคะ
เพราะว่าหนูอยู่ด่านหกเพราะว่าตอนนั้นหนูแอบเล่นก่อนเลย
แหมแล้วว้าไปเหรอโกงอีกแล้ว
ไม่เมื่อกี้หนูตกแล้วหนูก็ warp
อ้าว
เมื่อกี้หนูตก
ต้องเริ่มใหม่พร้อมกันดิ
ไม่เมื่อกี้หนูตก ถ้าตกแล้วก็ warp ได้เพราะว่ามันจะ มันมันจะ ไม่สนุก มันจะไม่สนุก
อุ้ยตก
ตก warp ได้ ด่านเก้าแล้ว
ได้แล้วเหรอ
สิบแล้วอ่ะ
โอ้โหไม่ทันแล้วเนี่ย เวลามันมีทางแยกจะไปซ้ายหรือขวาก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่อะไปฝั่งไหนก็ได้ตามใจนะ คารีวังคารีวังคุณช่วยงงอัพแบบตัวมาเป็น จะ
ถ้ามันมีทางแยกเยอะมากเลยนะ มาผิดทางเนี่ย
ถ้าทางแยกเยอะก็เลือกเหมือนกัน
เดี๋ยวมีพระไอ้แบทข้าวไปกันนะเรามีไปเอาข้าวก่อน
ทางแยก มันไม่ใช่ทางแยกเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีมา speed ตาม
ครับ
แบทเล่นไปเลย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ทางแยกอันนี้คือฝั่งที่มามีขึ้นมา
ตาม ข้าวไปด้วย
อันนี้มามีสั่งข้าวเอาไว้แต่เขาลืมหรือแต่ว่าข้าวมาส่งแล้วเขาลองลงไปตอนนี้แบทเพิ่งเรียนซัมเมอร์เสร็จ แบทขึ้นปสองแล้ว อึช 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 ขี้เกียจเดาด่านตรงนู้นก็เลยมาตรงนี้แทนละเฮ้ย มันวาร์ปมาด้วยอ่ะ บิซาสุโซปี เอเอวีวีวันวอวี บิซาโซปี กาซาซา มาเดี๋ยวเล่นเครื่องมามีให้ดีกว่า สงสาร สงสารครับเดี๋ยวตอนนี้แบทแมนเล่นเครื่องมามีให้อยู่นะครับเพราะที่ว่าสงสารเขาเขาเล่น obby ไม่ค่อยเก่งนะ แป๊บนึงครับนะเดี๋ยวเอาเล่นให้กับมามีสักหน่อยนะ เฮ้ยตก สร้อยอะไร เอาสร้อยพระ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ย
เลิกเลยนะขอเลิกเลย
มามีหนูเล่นให้มามีอ่ะ
เล่นของลูกไปเลยมาแบบนี้แป๊บเดียวมีก็ทันแบบละ
ไม่เป็นไรหนูเล่นให้
แล้วด่าไม่ไหวละ เอ้าแต่อัดเครื่องแบตอยู่แบตต้องเล่นสิ
อันนี้ขนมนี้ให้
ไม่อัดเครื่องแบตอยู่ไม่ใช่เหรอ ยืนเฉยๆได้ไงล่ะครับ
โอเคมันเปลี่ยนอย่างไรนะ
ไปแบตเล่นของมันเลย
โอเคมามีมันเข้ามันเข้าประตูมาแล้วโอเค อยากให้มามีอยู่ด่านเดียวกันเลยมามีไม่ออกคลิป เพราะหนูเข้าประตูวาร์ปมาแล้วมามียังไม่ได้เข้าประตูวาร์ปหนูก็เลยเล่นได้ถึง หนูเล่นให้มามีถึงประตูวาร์ปพอเพราะว่าหนูมามีไม่ได้ออกคลิปหนูนะ เพราะว่าหนูเข้าประตูวาร์ปมาแล้ว
แบตเขากลัวแบบนี้ไม่ได้ออกคลิปนะทุกคน
หนูก็บอกทุกคนแล้วมันไม่ใช่หรอ
อืมบอกอยู่
อุ้ยตก โอเคตอนนี้มามีเข้าประตูวาร์ปมาแล้วแล้วมามีก็จะได้ จะได้อยู่ประตูวาร์ปที่ด่าน ในด่านต่อไปไม่ใช่ด่านคุโรมิแล้วนะด่านต่อไปเป็นตัวชมพูชื่อว่าอะไรนะ ตัวชมพูหูยาวๆชื่ออะไรนะ เฮ้ยไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ ไม่รู้จัก จากแค่คุโรมิพอเจ้อะ ทั้งวันเจอคุโรมิ เจอดิเจอไม่ได้เลยนะ แล้วก็ซื้อโมเดลคุโรมิมาอีก ไม่รู้ว่าชอบทำไม ก็เคยเล่น obby คุโรมิ แต่ไม่ต้องเล่นให้เล่นไม่เป็นเพราะอยากผ่าน เพราะชอบคุโรมิ อุ๊ย มามาโอเค จุดจุดจะจะฟาจะฟาจะฝึก
ไหน
เล่นถึงเข้าประตูด่านวาร์ปอะ
นะ สีนี้สวย อันนี้ตัวตัวอะไรนะ My Melody ป่ะ
น่าจะใช่ มามีลาโรด้า โอ้ยไอวี
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเริ่มต้นเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวี โอ้ยโอ้ยวี โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยวี
โอ้ไม่ถึงนะ
เดี๋ยวเล่นใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
หนูถึงหน้าสี่สิบแล้ว
อือหือ
แต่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 
โอ๊ยเร็วมาก หมุนหมุนเร็วมากเลยอะ
เล่นให้แม่มือหมุน
อ่ะ
มาเดี๋ยวหนูลงมารอมามีแล้วกัน
ได้แล้วได้ ได้แล้วมีไปยี่สิบสอง
ยี่สิบสามมีไหม
ผ่านหมุนแล้ว
มามีเดินมาอย่างนี้เดินมาอย่างนี้มันมัน
ยังไง
มันมีที่เดินอยู่
เดิน
เดี๋ยวมามีจะเดินอย่างนี้ก็ได้มามีเดินอย่างนี้ก็ได้
เดินได้ เดินได้เดิน
แบบนี้มันจะง่ายกว่า
ไปโดนแล้วก็ฟึบฟึบอ่า
ใช่อย่างนี้หนูมามีหนูสอนมามีเล่นแบบนี้
อุ้ย
เวลามีกำแพงขวางเราอย่างนี้ก็กระโดดอย่างนี้เหมือนกัน เวลาไม่มีรูอ่ะ
อยากให้มีเอาคลิปใช่ไหมเล่นเล่น
ก็กระโดดอย่างนี้ ถ้าเกิดมีที่เดินอ่ะก็เดินไป ถ้าเกิดมามีไม่อยากกระโดดมามีก็เดินไปก็ได้มันมีทางเดินอยู่ เดี๋ยวหนูมาแบบนี้นะมามีไปแบบนี้ก็ตามมามีนะ
ฟึบอ้าวไม่ได้
เล่นทำไม มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สงสารไหนเล่นให้ไม่เป็นไรมาได้ ง่าย
แบทแมนสงสาร
แต่สอนดูนะดูนะดูหนูเล่นนะ
อืม
โดดแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
โดดแล้วก็อย่างนี้
อืม
ก็กระโดดแล้วก็อย่างนี้
อ่ะเจอแล้วป่ะ
เจอละมาเดี๋ยวหนูเดิน เดี๋ยวหนูพามามีเดินทางมามี
อืม อย่าเร็วมากเดี๋ยวตามไม่ทัน
อันนี้กระโดดอย่างเดียว
ด่านสวย นะอันนี้ห้ามโดนไฟ
ด่านนี้มันมีกระโดดข้ามเลย แต่แต่หนูจะใช้เทคนิคของหนูนะคือหนูกระโดด
อืม
แต่หนูอยากกระโดดแบบนี้หนูอยากกระโดดแบบแบบนี้แหละแต่ขี้เกียจ โอ้
อืม
ย โอ้ยโอ้ย ด่านนี้ก็ยากหน่อย
อืม
อย่างนี้
โอเค
อย่างนี้
ไปวัน นี้เราจะสามัคคีกัน
อืม
ได้
มามีไปฝั่งนี้ง่ายๆนะหนูไปฝั่งยากเองหนูเล่นเป็น
ฝั่งนั้นยากเหรอครับ
ยากครับยากกว่า
อืม ดีเนาะมีให้เลือกง่ายยาก
แต่หนูเลือกยากหนูผ่านยากมาก่อนมามี
อ่ะแล้วก็มาเจอกัน อ้าว โอ้ย
มาเล่นให้
แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นเลยเล่นเลย เดี๋ยวปิดคลิปแล้วลูก มา เล่นเองไปเลย
บายบาย หนูว่าไปด่านธรรมดาก่อนนะด่านที่หนูเล่นอยู่
แล้ว แล้วเมื่อกี้กำลังจะ checkpoint แล้วนะ
เดี๋ยวหนูว่าไปเล่นด่านอื่นรอกันนะ ด่านที่หนูอยู่
อืม
อุ้ยหนูเข้าด่านต่อไปได้แล้วเฮ้ยหนูเข้าประตูด่านต่อไปไปได้แล้ว
โอเค สุดยอด
สีนี้หนูชอบ
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้เล่น
เฮ้ยด่านนี้มีลาวาด้วย
เดี๋ยวไว้เล่น อี พี สอง อ่ะ อันนี้ปิดคลิปเลยลูก สิบนาทีแล้วไปกินข้าวกัน
สามรอบคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์ติดตาม subscribe กดกระดิ่งแชร์คอมเมนต์บุยบุย